มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านสวน บ้านในวัยเด็กของนักแสดงสาวสวยหุ่นดี ปูไปรยาที่จังหวัดอ่างทอง เผยรักที่นี่มาก พูดถึงสามีมหาเศรษฐี รวยแค่ไหนก็สู้ผู้ชายที่เทิดทูนเราไม่ได้ นักแสดงสาวที่สวยทั้งรูปร่างหน้าตาและความคิดสำหรับปูไปรยา ถึงแม้เธอจะแต่งงานกับสามีนักธุรกิจรวยระดับมหาเศรษฐี ชาวเวียดนามมิสเตอร์กวัก โดยฝ่ายชายทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟในประเทศเวียดนาม และมักใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่เมืองลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ปูไปรยาก็ยังไม่ทิ้งงานในวงการบันเทิงอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ปูไปรยาได้มาออกรายการแฉ โดยบางส่วนบางตอนเธอได้พูดถึงสามีที่บอกเลยว่า perfect ครบทุกด้าน ไม่แปลกใจทำไมถึงได้หัวใจเธอไปครอง โดยเผยว่าจริงๆที่ผ่านมาเราก็เคยคบคนที่มีเงินมาแล้วนะ ซึ่งตรงนั้นมันไม่ใช่ประเด็นหลัก โอเค การมีเงินมันสบายถูกปะ แต่อย่างที่เราเห็นตามข่าว การมีเงินมันจะมีคนเข้าหาที่ผิดๆถูกๆเต็มไปหมดเลยนะ และมันก็มีข้อเสียเยอะกว่าข้อดีในบางครั้ง เราต้องการคนที่รักเราจริง เพราะสุดท้ายนะ เขาต้องรักเราอ่ะ ถึงเราจะมีเงินจะเอาเงินไปช็อปให้ตาย แต่เราไม่ได้คบคนที่เขาให้ใจเราด้วยใจจริง ผู้หญิงสวยต้องคบผู้ชายที่เทิดทูนเราแค่นั้นแหละ ถ้าไม่เทิดทูน เวลาเดินออกมาจากห้อง ผมได้สวย ชุดสวย แล้วอ้าปากค้าง ไม่รอด รวยแค่ไหนก็ไม่รอด เขาต้องพูดทันทีว่า โห สวยมาก อย่างฉันกลับมาจากร้านทำเล็บ เบฟ เล็บสวยไหม สามีจะปรบมือ ถ้าไม่ทำ ปูจะแบบ ทำไมวันนี้ไม่ชม เป็นไรอ่ะ ไม่ได้ ปูกล้าพูดรวยแค่ไหนก็สู้ผู้ชายที่เทิดทูนเราไม่ได้จริงๆ เงินเราหาได้ แต่ผู้ชายที่เทิดทูนเราในวันที่เราป่วยหรือเราแก่ อันนี้มันหายาก เราต้องเลือกเอาสิ่งนั้นก่อน ก่อนหน้านี้ปูไปรยายังมีโอกาสกลับบ้านที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง เป็นบ้านสวนบรรยากาศดีมาก ปูไปรยาได้โพสต์คลิปลงบน TikTok ไปรยาลุนเบิร์ก พร้อมแคปชั่นว่าสาวอ่างทองกลับบ้าน ส่วน TikTok ktop_91 ก็ได้โพสต์คลิปบรรยากาศปูไปรยากลับบ้าน มีแคปชั่นว่าปูไปรยากลับบ้านอ่างทอง ใช้เวลากับคุณยาย ผู้ที่เลี้ยงดูปูไปรยาตั้งแต่เด็กจนย้ายไปเรียนต่อลอนดอน ซึ่งปูไปรยานั้นหลังจากที่โกอินเตอร์ลุยงานฮอลลีวูดจนมีชื่อร่วมแสดงภาพยนตร์ระดับโลกได้สำเร็จ เมื่อบินกลับมาพักผ่อนที่เมืองไทย ก็จะไปเยี่ยมคุณยายที่บ้านเกิดอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง จะเห็นได้เลยว่าครอบครัวของเธอนั้นดูอบอุ่นมาก ปูใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เก็บผักทำอาหารร่วมกับคนในครอบครัว ปูโพสต์รูปตัวเองในบรรยากาศบ้านๆสบายๆท่ามกลางธรรมชาติท้องทุ่งนาอันเขียวขจีและบอกว่ากลับอ่างทองมาหาครอบครัวทุกครั้งหัวใจมีกำลังใจกลับ LA บางทีใจต้องสู้เพราะเลือกที่จะเริ่มใหม่วันนี้มีความสุขมากจนตอนจะกลับน้ำตาแตกเลยรักที่นี่มากค่ะ ในช่วงเทศกาลอย่างสงกรานต์เธอก็จะกลับไปเยี่ยมบ้านสวมกอดคุณตาคุณยายเหมือนกันที่นี่เป็นบ้านในวัยเด็กที่ปูได้วิ่งเล่นสมัยเป็นเด็กมีความสุขกับวิถีบ้านนาของคุณยายแม้จะโกอินเตอร์ทำงานต่างประเทศแล้วแต่ปูไปรยาไม่เคยลืมบ้านที่อ่างทองของคุณยายเลยเป็นความสุขที่เธอจำได้และโหยหาตลอดทุกครั้งที่เธอกลับมาเมืองไทยก็จะต้องกลับไปหาคุณยายโดยเธอได้เขียนบอกเล่าแปลเป็นไทยว่าชีวิตสมบูรณ์แบบเมื่อได้กลับไปเห็นทุ่งนาของคุณยายได้กอดและได้สัมผัสความสงบสุขหัวใจก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข รักคุณยายมากกลับมาอ่างทองทุกครั้งมีความสุขมากฉันเคยไปมาหลายที่แล้วแต่ทุ่งนาข้าวก็ทำให้ฉันประทับใจทุกครั้งฉันถ่ายรูปไว้เป็นล้านๆเพื่อเก็บความทรงจำเหล่านี้โชคดีมากเกิดมาอยู่ในครอบครัวสวนดอกไม้ ซึ่งปูได้นอนดูที่นาของคุณยายที่ข้าวกำลังออกรวงเหลืองอารามนอนเปลใต้ถุนบ้านรับลมเย็นๆกินกับข้าวฝีมือคุณยายทำกับข้าวให้คนในครอบครัว เรียกว่าเป็นบ้านในวัยเด็กที่นางเอกสาวโหยหาอยากกลับไปสัมผัสวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายแบบนี้มาโดยตลอดแฟนคลับเห็นแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ